อยู่กับผมเวลาประมาณ บ่ายสามครึ่ง ครับ วันนี้ขึ้นมาคอกลูกเป็ดนะครับ จับเป็ดไปส่ง2ที่ครับ ก็คือบขส.ลำปาง แล้วก็ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม บขส.ลำปางนี่ลูกค้าเข้าไปรับในบขส.ตอนเช้าเลยครับ ของจะไปวางไว้ตั้งแต่6 โมงเช้าที่ร้านลุงชาวใต้ ลุงชาวใต้นี่ไม่ใช่ร้านข้าวแกงนะครับ เป็นร้านรับส่งพัสดุนะครับ ส่วนอำเภอนาเชือกนี่ผมให้ลง ป้อมตำรวจบรบือครับ ของถึงประมาณ ตีสาม นะครับ คืนนี้นะครับ ก็หลังจาก ที่ตรวจสอบความเสียหายในวันนี้นะครับ พบว่า ลูกเป็ดเมื่อคืนตายแค่1ตัวเท่านั้นนะครับ มีศพนะครับ ศพอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวผู้นี่ได้มาจากโรงฟักนะครับ โรงฟัก ไม่ได้ให้น้ำให้อาหารนะครับ ก็ขาดน้ำหลายตัว มีตายหลายตัวนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียสนะครับ เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเข้าใจครับ เพราะว่าตัวผู้นี่ บางที ลูกค้าไม่อยากได้นะครับ ก็ โอเค เดี๋ยวจับลูกเป็ดไข่กันเลยนะครับ ลูกเป็ดที่เลี้ยงไประยะหนึ่งแล้วนะครับ เขาได้กินอาหารแล้ว แล้วสิ่งที่ สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นลูกเป็ดตัวโตและน้ำหนักเบานะครับ ถ้าเลี้ยงไปก็ตายนะครับ อย่างเช่น นี่ครับ เป็นเป็ดอายุประมาณ4วันและตัวโตนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักด้วย จับและมีน้ำหนัก นะครับ จับแล้วรู้สึกว่าหนักมือนะครับ อันนี้เลี้ยงแล้วรอดแน่นอนนะครับ แต่ถ้าตัวเบาหวิวนั่นคือขาดน้ำขาดอาหารมานะครับ นี่ครับ เตรียมที่จะบรรจุกล่องแล้วครับ อีกสักครู่เดียวนะครับ ก็คือวันนี้ สิ่งที่ท่านได้ความรู้ก็คือ เมื่ออายุผ่านไปหลายวันแล้วแล้วน้ำหนักยังเบาอยู่ อันนี้ไม่ค่อยรอดนะครับ พอเลี้ยงต่อไป แต่ถ้า โตสมวัยนะครับ ต้องจับแล้วมีน้ำหนัก จับแล้ว เต็มไม้เต็มมือจับแล้วดูอ้วนนะครับ จับแล้วรู้สึกว่าหนักมือ อันนี้ก็คือ รอดแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นลูกเป็ดวันสองวันยังไงก็ตัวเบา เพราะว่าตามวันเวลาแต่จับแล้วไม่ใช่เบาจนไร้น้ำหนักนะครับ จับแล้ว รู้สึกว่า เหมือนยกไข่ฟองหนึ่งอ่ะนั่นอ่ะใช้ได้นะครับ